ป๊าด
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอู้ไข่
ทำจริงปะเนี่ยทำเองจริงปะเนี่ยเพิ่งเห็นว่ามีไข่เนี่ย
ไม่ลุงลุงช่วยลุงช่วยแต่ไม่ใช่หนู
อ่า
หนูหนูทำได้นิดเดียวทำได้ตัวเดียว สิใส่ตู้เย็นไว้เนาะหลังจากที่เฮาตากแล้วเฮาก็สิใส่ตู้เย็น
เออ งานก็รีบ <laughs> บ้านก็
เฮาต้องมัดเด้เฮาต้องมัดเด้เนาะพี่เนาะ
เออ
เฮาต้องมัดเนาะเฮาบ่อยากมันถึกน้ำแข็งเวลาเฮาแช่ฟรีซกันเนาะ
เออ เออ พอแล้วใส่ถุงแค่นั้นพอ
เดี๋ยวเอากลับบ้าน งานก็อยากเฮ็ดของก็อยากเอากลับบ้านโอ้ยเด็กเลยพี่น้องเอ้ยตัวตัวเองเมื่อยงานก็อยากให้แล้วภายในคืนนี้เลยเนาะหัดก็บ่แล้วหรอก
แล้วทำไมจะไม่แล้ว
แต่บ่แล้วค่ะแล้วก็ใส่กันแล้วหลายคนแล้ว แต่เราไม่น่าเสร็จอ่ะต้องพี่เอด้วย
เดี๋ยวพี่เอ๋เอาไปทับบ้านนู้นได้เลยไง
อ๋อ พี่เอไปช่วยโอเค เดี๋ยวพี่น้อง เนี่ยตัวตัวใหญ่มันบ่ทันอยากอันนี้ได้
ไม้จะเบรกกินข้าวก่อนก็ได้นะ โอ้
เอ๊ะ
วะ
ดีเลยอ่ะ
พอแล้วพอแล้วเปลี่ยนถุง
เดี๋ยวเพื่อมัดเนาะ
อืมพอแล้ว
อู้ตัวใหญ่มาก
อืม
แบบมันแห้งพอดีแบบว่าซำปลาแดดเดียว
เอาสักเอาสักสามตัวถุงนั้นอ่ะให้
นี่เนาะ
ให้
ตัวใหญ่ๆเลย
ให้ยายแป๋ว ไว้ให้ทอดให้เอฟิวกิน
ฮะ
ไว้ให้ยายแป๋วทอดให้เอฟิวกิน
อ้าว เอ้ยลุยงานวันขึ้นมาจากมาแล้วเลยผมพากันลุยบนงานจริงๆถ่ายงานเลย เต็มเลย
พี่ไม้พี่ไม้ พี่ไม้ รูดหน้าต่างอีกนิดนึงก็ได้ ไม่รูดเปิดรูดเปิด ไม่เปิดเปิดมาทางนี้
เอ๊ะ ติดกัน เอ๊ะเขาเก็บของแล้วเอาใส่ตู้เย็นแล้วกะถึงงานต่อ
โอเค ลุงก็ยังอยู่ช่วยยังไม่ไปไปกินผัดไทยก่อนแล้ว
เออ พี่ไอ้ยิ้มถ่ายตรงนี้ให้หนูหน่อยถ่ายหน้าปก ถ่ายเอาเป็นหน้าปก มันสวยไง เดี๋ยวค่อยค่อยไอ้นี่
เดี๋ยวจานก่อน
ใหญ่มาก
เอาจานหน่อย
โอ้
โอเค
เดี๋ยวลุกไปอามีรับยางไว้
โอเค
โอเค ใส่พริกไป
เอาไปเป็นเท้าไป
น้ำลูกอีก อยากกินเผ็ดเผ็ดเผ็ดพูด
เผ็ด
ลุกไม่ไหวแล้วหนักสุด
ไปอีกตัว
เผ็ดเหลือหลาย
ดูว่ามันบ่ทันถั่วบ่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินเขา เขาเขา
ข้าวเที่ยง
เขาที่ยัง อันนี้ก็ได้ อืมอืมอืมสองอย่างสามอย่างอืมอย่างนี้จุดไหนอืม
โอ้ยจ้า
มาเด้อ
พี่กินข้าวเช้าตอนบ่ายสาม ว่าจะชวนผีไปเปิดบัญชี
เขาสิไปจบอยู่ที่จักโมงเนาะ ไปเหตุงานนี้เขาสิไปจบอยู่ที่จักโมง ผัดไทยด่านนี้อร่อยแต่ว่ารอ นานหน่อยนะ สองชั่วโมง ทางหลังก็เฮ็ดงานกัน ทั้งอยากเฮ็ดงานทั้งอยากกินทั้งอยากถ่ายคลิป
กล้องก็ไม่อำนวย
กล้องก็แม่อำนวย
หาที่ซ่อมยากอะพ่อแม่พี่น้องใครรู้บ้างอะที่ซ่อมกล้อง
เดี๋ยวเขาบอกซื้อใหม่เถอะอีก
เอาเอา ลุงไม่กินผักเหรอ
อืม
เยอะ
แล้ว
อืม
ก็ส่ง
แต่พอเส้นก็กินยังไม่หมดแล้ว
เยอะมาก
ป้าลุงนี่เก่งนะกินหมดห่อคนเดียวเนี่ย
โอ้ยฝืนไม่งั้นแหละ
เก่งมาก
เยอะนะมันเยอะจริงนะ
แน่นท้องเลยเนี่ยกินไปแล้ว
มีเตะด้วยนะเนี่ย ไปร้านนี้เยอะนะ
เยอะแต่เยอะมาก
อืม อยากมีมากเยอะ
อร่อยก็เลย
แม่เชิญเนี่ย
นี่ ไม่เอามา
ไม่ติดใจร้านแก
กินเสียงดังจวบจวบ
แกให้เยอะ เป็นชั่วโมงเลย
เสียงดังแบบคนญี่ปุ่นนะคนเกาหลีเขากินนะ อืมก็น่ากิน
ให้เยอะแล้วมันอร่อยด้วยมันไม่ได้ว่าให้เยอะแล้วไม่อร่อย
ไอ้เยอะแล้วอร่อยเนี่ยมันโอเคอยู่นะ
อืม
ไอ้เยอะแล้วไม่อร่อยเนี่ย
ไม่เอาหนูก็ไม่กิน ไม่เยอะแล้วไม่อร่อยหนูก็ไม่กิน แน่นท้อง
อืมเผ็ดได้เรื่อง
ตัวให้น้อยๆแล้ว
เพราะว่า ใส่พริกเพิ่มอีก
อร่อยดีกว่า กินเยอะไม่อร่อยก็ไม่อิ่ม
มี มีผัดไทยหมูกรอบแต่อยากกินแต่สั่งเอามากินข้างในไม่ได้ไง หนูก็เลยกินกุ้งแทน
โอ้ไอ
แต่ว่ากล่องนี่สิบ่สวยคือกล่องโกโปรอันนั้นแหละ กล่องโทรศัพท์ตัวนี้นะ บ่สวยเท่ากล่อง
สองเท้าเลยเด้อบัดนี้
แม่ อย่าอย่าอย่าเผาให้หอดซ้ำหาเลย อย่าพี่ตูนเมื่อป่า พี่น้องเอ้ยเขาเลี้ยงงานมาจนแบบ เลิกดื่นเที่ยงคืนแล้ว หลังจากกินอันนั้นแล้วกะ ลุยงานต่อเลยเนาะ กินข้าวเที่ยงวันนี้สิกินข้าวเย็นแล้ววันนี้ กินข้าวเย็นตอนตอนตอนอะไรนะตอนเที่ยงคืน
ที่จะโดนที่จะโดนเขาก็อีตัวนี้แหละพี่เอ๋ กลับมาฮอดนมเลย
สียันบางบ่วันนี้มาลุ้นกัน
โตลุงโต ไม่ต้องลุ้นหรอก
เออยันบางแน่นอนใช่ไหม
โตรุ่งโตรุ่ง
โตรุ่ง
ก่อนกลับต้องพากันแวะกินข้าวต้มนะโตรุ่ง
ดีแต่มีพี่เจนมาซอยพ่อพี่น้อง อาศัยกันจะเรือสามคนเพราะว่าลุงกับกลับเลยลุงแล้วก็ ทุ่มหนึ่งเนาะเราว่าสิกลับตั้งแต่หกโมงจนฮอดทุ่มหนึ่งไปตนเราจนสิสองทุ่ม แล้วซอย แล้วรอกินข้าวเลยแล้วก็ สั่งกับข้าวแบบเอกสั่งยังพี่วุ้นเส้นยังนะผัดไทยผัดไทยเนาะ สองชั่วโมงลุงรอกินผู้ที่สองชั่วโมง
ไปแล้วตัวนี้
โอ้เด้งเป็นเด็ก มันจะอยากเอาของกลับบ้านเตรียมของกลับบ้านไม่ได้อยากเห็นงาน สองอย่างสามอย่างพร้อมกันโอ้มือนี้มือนี้หน้าแห้งมือนี้ แกยังตัวยัง พากันสั่งกับข้าวมาไว้เลยจะหน่อยว่ากินข้าว กินข้าวก่อนเนาะพี่จังเมื่อเนาะ
ทำ
จะกินกาแฟคือกันนะนี่ข่อยอ่ะประมาณ เที่ยงคืนเนี่ยกินข้าวแล้วซะเที่ยงคืนสิอัดกาแฟเข้าไปแล้ว
กาแฟดำเนี่ยพนันใจหรอ โตลุงเลย สั่งข้าวต้มเลยจะมาส่งข้าวต้มโตลุง
เออเดี๋ยวจะมาส่งเหรอ พี่ตูนโตลุงข้าวต้ม ยันวางแล้ว
ไม่มีแล้วข้างนอกมีแค่ชุดนั้น
ผู้ดีด้วยนะเหตุงานรอบปีใหม่ตอนเช้าปีใหม่มาหกโมง <laughs> ผู้ดีเอาเหตุงานเราหกโมงเช้า เหตุงานรอบปีใหม่
อย่าถามเวลา มันสะเทือนหัวใจ
<laughs> พี่ไม้ว่าอย่าตามไปละ เหตุการณ์จนเลิกดื่นละ เงินจากมูจากเนี้ย ตีสี่สิบเอ็ดแล้ว ยายตูนกลับไปตอนตีหนึ่ง
เหรอ
อ่ะ
พี่นึกว่าเที่ยงคืนกลับไป
ตีหนึ่งก็เที่ยงเที่ยงห้าสิบอ่ะเผื่อกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็ตีหนึ่งอ่ะ แกกลับ ไม่ได้แกจะกลับเที่ยงคืนแต่ทีนี้ว่า ก็ช่วยไปอีกนิดนึงไงกินข้าวอะไรดีตีหนึ่ง ตอนนี้ตีสี่ โอ้ยงานเบิดมือเบิดคืนมา กลางเว้นมันเฮ็ดบ่ได้เต็มที่มันมาเฮ็ดตอนกลางคืน
ไม่เขาส่งไอ้นี่ให้เราช้าสรุปงานให้เราช้า
ใช่มันก็เลยทำไม่เต็มที่อ่ะ
ถ้าเขาสรุปงานให้เราเร็วนะป่านนี้เราเสร็จไปแล้ว
นะ
กว่าจะสรุปงานให้เราก็สามสี่โมงแล้วอะ
ปีใหม่ตื่นแล้วบ่ได้ปันนี้ เดี๋ยวโทรหาปีใหม่อ่ะ เบอร์แหละเริ่มเบอร์แต่พิษพังเดี๋ยวเดี๋ยวมาฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้ ตีสี่น่าจะตื่นแล้วมั้งปีใหม่
โอ้แต่ก้อยเปื่อยเห็นเบอร์ให้บ่เนี่ยหัวแขนดีกว่าให้บ่เนี่ยแต่ก้อยบอกว่าเบอร์เมื่อกี้นี่ว่า
เออ เออนะ
เวลาไปพิมพ์ไอ้เกตปะนานมันนี่ลืมเลยเห็นบ่
นัดในพิมพ์แขนเหรอ
เออใส่เอ็ม
เออนะแขนนั้นในพิมพ์เบอร์เลย
แม่นเลยเห็นบ่นี่กระเป๋าใส่เอ็มเออเห็นบ่นี่ไปเกิดแล้วเลย
อ้าว รับไว้เอดีเฮย
เพิ่งตื่น
บอไม่จะโทรมาปลุก
<laughs>
ใช่แล้ว ฉันรอเธออยู่นะจ๊ะ
อีเตี้ยใช้ทับงาน
รออยู่ฉันไม่นอนฉันรอเธอ ฉันถ่ายคลิปอยู่นะ คุยกับปีใหม่ อ่าโอเคฉันรอเธออยู่เด้อ เห็นงานก่อนเด้งอยู่เด้งขา โอเคโอเค
ออกออกมายัง
กำลังเตรียมตัวจ้ะ อืม โอเค
โอ้ทีมงานยันหว่าง
ยันหมางจริงๆนะ
ยันสว่าง
แจ้งค่ะแจ้งค่าตา
วะ
อันนี้แล้วเนาะ
เออเออได้ได้
ว้ายก่อยไม่อาบน้ำอี
ยังไม่ทันได้นอนเลย
โอ้ยสว่างแล้วพ่อแม่พี่น้อง ปีใหม่ก็ใกล้จะถึงแล้ว อืม ก็เหลือเคลียร์พื้นที่แล้วก็ที่สาวสก๊อยทับ
เหลือ
ก็
สามตัวสุดท้าย
อืม
โมเดลหรอก อีกเยอะ แต่ว่าเราก็ได้ทับแคสไปน้ำแน่เนาะแต่แค่นี้
ก็จะเหลืออยู่ในถุงเนี่ยที่ยังไม่ทำอะไรเลย
อ่ามีถุงนึงที่ยังไม่ทำเลยสามตัว
ถอดหมอนได้บันเนาะ
นะ
ไปถอดหมอนวันอาทิตย์นี่วะ
เออ
เอาแล้ว อ้าวเลย โอ้โหอะไรก็ยีรับแบบยาวเลยเนาะ ที่ดีเลย
หลับเลยหลับเลยเนี่ยเก็บแก้วของ
เมื่อกี้อะไรขึ้นบ้านมั้ยเนี่ย มันอยู่ข้างล่างคนเดียว ก็สงสารมามอง
ป่านนี้ชะเง้อชะแงเป็น
อ่ะ
อันนี้นะ
เป็นข้าวเต่า
สองตัวมันขึ้นรถไหนก่อน
เนี่ย
เห็นสองตัวก็เห็นรถเหรอวะ
มันแจบได้
เอ็ดเอ็ดลอยตัวก็ยังเขาเดียวสองตัว
เออ มันแจบมันเบิ่งคือสีเรือสองตัวที่ไหนล่ะหาหก
ใส่หน่อยคือว่าเหรอ
เออ แจบมันติดกันบ่ว่าจะเถื่อ
โอ้ย นอน เก้าสองเจ็ด
เอ้า
สอง
จบบริบูรณ์บาทนี่ ว้าที่ตา โอ้ยเป็นเดินเซ่
ทำไมที่แล้วนั่งอยู่รถอยู่
ตอนนี้เราก็เก็บบ้านเรียบร้อยเนาะ แต่ว่างานเราก็ยังบ่แล้วยังบ่หลาย เกียมของเกียมหยัง ป้าเราสิเอากลับบ้าน กลับบ้านกันบัดนี้ โอ้ยเมื่อยเด้ แจ้งสว่าง
ปะ สว่างคาตา
ยังไม่ได้นอนเลย อุ๊ย ยังไม่ได้นอน <laughs> แม่ไป กลับบ้านโอ้เมื่อยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็เป็นใจเงาเงาเหมือนฝนจะตกโอ้ย หกโมงเช้าแจ้งสว่างคาตา ทำงาน เป็นจั่งใดเหนื่อยบ่
หืม
<laughs> บ่เหนื่อยหนูหนูกำลังจะบอกว่ามีอีกไหม
มี
<laughs> มีอีกไหม
มีก่อยไม่ก่อยไม่อาบน้ำสกปรก
เออ อะมันไม่ได้เสียบไอ้นั่นมันดังตี๊ดตี๊ดเลย
ใครเอาตัวหลอกพี่ไปไหนอะ
อ๋อบรรยากาศตะเวนกำลังสิขึ้นพอดี กลับบ้าน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปีใหม่มาฮอด
ใช่ว่ากล่องพี่ อุ้ยลืมเอานี่เขาไปไว้
ปีใหม่มาฮอดเด้อ
ก่อยก่อยรีบ
เออบ่อยู่ข้างบนนี่
ก่อยรีบไปหาตังค์ค่ะออก
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี
วันนี้ก็ฮอดเวลาแล้วเดินทางแล้วจนข่อยนอกของเสาร์ข่อยนอนคารถเลย
แม่นเหรอ
<laughs> จริงๆหามาฮอดแล้วคันอาบน้ำรอกับอันนี้เด้
อ๋อ
นอกบ่ไหวแฮะก็เลยหลับเลย อายุอะยองสาวสก๊อยกับสภาพรับบ่ได้เลยพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวขอเอานี่เขาไปไว้กันเนาะ
เออนี่นี่ไปโต้นี้ก็ได้หมออีแม่
เดี๋ยวเอาไว้
เดินทางนะ เดินทางไกลอีกแล้ว
ไปแล้ว
เต็มรถแล้วว่าท่านในหอดใช้เต็ม
ยังไม่ได้นอนกันเลย คนทำงาน
จ้ะ
ขาตึงไปหมดเลย
เดี๋ยวนอนในรถ เดี๋ยวผมขับให้แบบนิ่มๆเลยร้อยแปดสิบ <laughs> หยอกหยอก
ดูสภาพสาวสก๊อยหน้าตา แต่ว่าสิลำบากในการถ่ายเนี่ยเพราะว่า
ปล่อยพาสปอร์ตเราไปยัง
สงสัยจ้าหนูเอาละจ้ะ ไป
โอ้โหตกใจหมดคิดว่าลืมพาสปอร์ต
ดูสภาพกำลังอาบน้ำแล้ว
งานช้างเลยไม่ลืมพาสปอร์ต
เราก็ไปแวะรับพี่นุ่นอีกเนาะ ก็ออกเลยบัดนี้ยิ่งยาว ไป ไก่สิฮอดสองเมกแล้ว ฮอดทะเลน้อย น้ำงามอันนี้พี่เนย
น้ำเยอะเนาะ
เออ
อร่อยอยู่ปะ
กลับรถ
ถึงแล้วค่ะ
อันไหนเข้ากลับรถเหรอวะ เขาปัก
มามาหอนแล้วกลับคืน
อีกสองร้อยเมตรใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อกลับ
ข้างในเขาน่าจะยังทำอันนี้อยู่มั้ง
เราเราต้องถ่ายเอกสารเนาะเหมือน
รถ
ข้างข้างในน่าจะมีมั้ง
เดิม อ๋อ
แต่ถ้าใช้ชัวร์ตรงนี้ดีกว่าเผื่อเขาปิดทำการแล้ว
ร้านอยู่แถวนี้เนาะ
อืมอืม
ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อกลับรถ
จะออมมาเนี่ยเดินเออ
ดูดีจัดเป็นหาหน่อยแล้ว
เข้าไปถามพี่จอนนี่ก็พี่จอนอยู่ฝั่งลาวเนาะ
เออเป็น
อ๋อข้ามเลยเหรอ
ไปก่อนนะไปก่อนพี่
อืม
เดี๋ยวพี่ใหม่ไปรออยู่นู่นนะคะ
ไปเลยเหรอ
ก็ถอดอยู่
มาซะได้เนาะ
นานไหมพี่นานไหมคะ
อันไหน
ที่ทำมาเนี่ย
เออถ่ายเอกสารอย่างเดียว
แล้วก็ไป
ก็ต้องไปตรงโน้น
เขาเขาที่ชุดของชุดเนาะ
สองชุด
ไปเดี๋ยวเราไปปั๊มพาสปอร์ต ถ่ายแต่ออกจากบ้านพี่เนาะเพิ่งจะได้ถ่ายอีกนอนนอนในรถยาวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อยแฮง
เรื่องของ
เก้าบาทสามถุงห้าสิบปนกันได้ค่ะพี่ค่ากันได้
จะอยากสมบ่พี่น่ะ
ของอยู่ตอนนี้
สบายดี
สบายดีเด้อโอ้ยสัตว์เมื่อย
แต่อีต้นข่อยเบิ่งกองข่อยเบิ่งอยู่พี่กองข่อยพัง <laughs> เลยเห็นดิต้องมันต้องเชื่อมกับมือถือเดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่
เอาเหรอ
ไปเดี๋ยวเราไปปั๊มไปเจอกันอยู่ฝั่งลาวพุ่นแหละ
เจอกันอยู่ฝั่งลาวอันนี้งานกัน
ซื้อส้นกัน
อ๋ออันนี้ง้อโรงเรียน
อ่ะอ่ะมันหนักได้นี่ อ่ะ
อันนี้ง้ออะไรอ่ะ
เอาจากหมูว่าเงาะอิหยังคือหมูคือกัน พี่ก็ซื้อซื้อส้นกัน
อันนี้ง้อโรงเรียนปะ
อ่ะ
ไม่รู้
จะซื้อมาโรงเรียนเนี่ย
งอโรงเรียนเหรอ
นี่ไง
ซื้อกันปะจ๊ะเอ้าเขาได้ซื้อแล้วก็เอาไว้ในค้าพี่ก็ได้เอาไว้ตรงบางค้าก็ได้ ซื้อก่อนเนาะก่อนสิขามด่านก่อนสิไป
พี่นึกว่าเดินมาข้ามด่านกันนะพี่นะ
ว่าที่ เฮ็ดกันเลยแหละซื้อ
อุ้ย
อันนี้พี่ซื้อวันนี้
อันนี้งอทุเรียน เอ้ยงอโรงเรียน ไอ้มันจะมีงออีกอันที่แบบ
ฮะ
ห้าโลร้อย
ซื้อส้นกัน <laughs> คนนี้ก็ซื้อคนนี้ก็ซื้อ
โลร้อย โรงเรียนเหมือนกัน
ไป บัดนี้ฮะ พี่มาแล้วกับพี่จันเนาะ เรานั่งรอเราแป๊บหนึ่งกับผู้ดีมา เราก็สิได้เดินทางกลับบ้านบาทนี่เรียบร้อยพี่นุ่นก็มาแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่บ้านพ่อแม่พี่น้อง เอาซื้อบ่เงาะตามกัน <laughs>